อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 พฤษภาคม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ แมนยูไนเต็ดเตรียมดันฮานิบาล เมดบลีกองกลางดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า วันนี้ตามการรายงานของสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ทางโอเลกุนนาโซชากำลังวางแผนจะดันฮานิบาล เมดบลีกองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเยาวชนของปีศาจแดงตั้งแต่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในปีแรกเท่านั้นเอง ทั้งนี้ถ้าหากว่าฮันนิบาล เมดบลีถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จริง เขาก็จะกลายเป็นตัวเลือกหมายเลข 6 ของทีม โดยจะเป็นตัวเลือกรองจากพอล ป็อกบา บรูโน่ เฟร์นันเดส สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เฟร็ด และก็เนมันยา มาติช ซึ่งเจ้าตัวอาจจะมีโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ในช่วงเกมพรีซีซั่น หรือว่าอาจจะเป็นเกมลีกคัพที่ทางโอเลกุนนาโซชามักจะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามอยู่แล้ว ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวฮานิบาล เมดบลีมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวสูงถึง 9.3 ล้านปอนด์ หลังจากที่เจ้าหนูรายนี้ไม่ยอมต่อสัญญากับต้นสังกัดเก่าอย่างโมนาโก และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ยื่นข้อเสนอพิเศษให้นักเตะดาวรุ่งรายนี้พิจารณา ก่อนจะได้ตัวมาร่วมทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวคริส สมอลลิงไว้ที่ 16 ล้านปอนด์ มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรู้ดีว่าคริส สมอลลิงต้องการที่จะค้าแข้งที่อิตาลีต่อ ทำให้พร้อมที่จะลดค่าตัวให้กับทางโรม่าเหลือเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้น ก่อนหน้านี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการปล่อยตัวคริส สมอลลิงให้กับโรม่าที่ค่าตัว 22 ล้านปอนด์ทำให้การเจรจาไม่คืบหน้าเสียที เนื่องจากทางโรม่ามองว่าค่าตัว 22 ล้านปอนด์ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องนั้นมันสูงเกินไป โดยรายงานล่าสุดจากอิลเทมโปสื่ออิตาลีออกมาเปิดเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะลดค่าตัวคริส สมอลลิงจาก 22 ล้านปอนด์ลงมาเหลือแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้น และก็มั่นใจว่าโรม่าจะตอบรับในราคานี้ ทั้งนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวคริส สมอลลิงไปร่วมทีมโรม่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วยสัญญายืมตัว ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทางโรม่าต้องการจะรั้งตัวใช้งานอย่างถาวร ทั้งนี้คริส สมอลลิงลงสนามให้กับโรม่าในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 28 นัดในทุกรายการ ทำได้ 2 ประตูและก็อีก 1 แอสซิสต์ และพาหมาป่าโรม่ารั้งในอันดับ 5 ของตารางของกัลโช่เซเรียอาในตอนนี้ เดลิเมลออกมาเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อหมดหวังยืมตัวอิกาโลต่อ ในตอนนี้สัญญาของโอเดนอิกาโลกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะหมดลงภายในวันที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นทางเซี่ยงไฮ้ซันหัวมีความชัดเจนว่าต้องการที่จะดึงตัวอิกาโลกลับไปร่วมทีม เพื่อใช้งานในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกที่กำลังจะเปิดฤดูกาลในเร็ววันนี้ แต่ทั้งนี้ทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวก็ยังเปิดโอกาสในการปล่อยตัวโอดินอิกาโลออกจากทีม แต่ติดปัญหาก็คือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมที่จะซื้อตัวอิกาโลมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์แบบถาวร โดยตามรายงานระบุว่าทางปีศาจแดงอยากยืดสัญญาระยะการยืมตัวออกไปอีก 3 เดือน โดยเกมพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ส่วนเกมยูโรปาลีกที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีลุ้นแชมป์อยู่จะกลับมาเตะภายในเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ตามในตอนนี้สื่ออย่างเดลิเมลได้ออกมาเปิดเผยว่า โอกาสที่โอเดียนอิกาโลจะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบถาวรคงน้อยลงแล้ว เพราะว่าทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวยืนยันชัดเจนว่าจะปฏิเสธข้อเสนอยืดเวลายืมตัว 3 เดือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน โอเวน ฮากรีฟออกโรงเชียร์ติโมแวร์เนอร์ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่า โอเวน ฮากรีฟออกโรงเชียร์ติโมแวร์เนอร์กองหน้าตัวเก่งของอาร์เบไลซิกให้ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่า เพราะว่าสไตล์การเล่นนั้นเหมาะสมกับทางปีศาจแดงอย่างมาก โดยทางโอเวน ฮากรีฟได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมเห็นข่าวเชื่อมโยงระหว่างติโมแวร์เนอร์กับหลายสโมสรเลยนะ และแน่นอนว่าเขาจะกลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบอย่างมาก ถ้าได้เล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดยเฉพาะจุดเด่นในเรื่องของลูกขยัน แต่บางทีผมกลับมองว่าเขาเหมาะสมกับการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะ เขาเหมาะที่จะรับบทบาทหมายเลข 9 ของทีม และยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งผมมองว่าเขาจะเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของโรเมลู ลูกากูได้อย่างแน่นอน อีกทีมที่เหมาะสมกับเขาก็คือเชลซี แต่ไม่ว่าจะยังไงหรือว่าเขาจะย้ายไปทีมไหน ผมว่าเขาจะไปได้สวยทั้งนั้นแหละ สำหรับติโมแวร์เนอร์เพิ่งจะยิงแฮตทริกในเกมบุนเดสลีกาที่ผ่านมา โดยเป็นเกมที่อาร์เบเลซิกถล่มไมนซ์ 05 ไป 5-0 ทำให้ในฤดูกาลนี้ติโมแวร์เนอร์ลงสนามไปแล้ว 38 นัดในทุกรายการทำได้ 30 ประตู ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา